สวัสดีค่ะ มา วันนี้วันที่15เนาะ <coughs> วันนี้วันที่15พรุ่งนี้วันที่16พรุ่งนี้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกนะคะ อ่ะ เลขฝันเจ้นุ๊กก็ วัดดวงเอา วัดดวงเอา เจว่านะงวดเนี้ย มี1แล้วก็มี8ไม่มีใครอยากได้หรอเลขฝันนะ คือว่า เจ้นุ๊กอะ <coughs> ฝันว่าก่อนหน้านี้ เจ้นุ๊กฝันเห็น งูเหลือมแบบสีทอง ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็เดินมาคู่กับตัวเงินตัวทองสีขาว ตัวเงินตัวทองนะตัวเงินตัวทองสีขาวแบบตัวใหญ่มาก งูเหลือมอะเป็นเจ๊ดูลักษณะเป็นงูเหลือมสีทองทองแบบ สีเหลืองทองแบบอลามเลยและตัวใหญ่มาก แล้วก็เห็นตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองเดินตามหลังมานะคะตัวเงินตัวทองแบบ แต่มันไม่ได้เป็นลายตัวเงินตัวทองนะเป็นลายแบบเรียบๆสีขาวแบบสีขาวล้วนเลยอะทุกคน เจก็ แบบเนี้ยแปลว่าฝันดีเนาะ เห็นตัวเงินตัวทองแล้วก็เห็นงูเหลือมงูเหลือมแบบสีเหลืองอลามเหลืองทองเลยอะตัวใหญ่แบบยาวมากแล้วก็ เป็นคล้ายๆแบบตัวเงินตัวทองแต่ไม่ได้เป็นลายแบบสีดำนะเป็นสีขาวทั้งตัว เดินมาพร้อมกัน เดินมาพร้อมกันนะคะก็ เจก็ได้ลองดูเลขแบบใน search ในความฝันนะ คิดหนัก171 16 7 8 8อะไรยังไงคะทุกคนฝันดีปะแบบนี้เขาเรียกว่าฝันดีไหม เจ้นุ๊กฝันเห็นงูเหลือมตัวใหญ่แบบสีเหลืองทองอลาม แล้วก็ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองแบบ เป็นสีขาวล้วนน่ะเดินมาพร้อมกัน ฝันดีเนาะอันนี้เขาเรียกว่าฝันดีเนาะ คือเจ๊อะยืนอยู่เฉยๆแล้วมีงูเหลือมสีทองอลาม เลื้อยผ่านแบบเจ๊ไป แล้วก็ตัวเงินตัวทองแบบเป็นตัวสีขาวล้วนแบบตัวใหญ่มากตัวใหญ่ทั้งคู่เลย เจ๊ดูในใบเลขความฝันนะคะ16เจ๊ก็ให้ไปแล้ว คือเจ๊ search แบบเนี้ยทุกคนแบบนึงนะ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะคะแต่เจ๊จะคัด014 มี16 39 78 81แต่เจ๊ให้16กับ81ไปแล้วนะคะในใบหลัก หรือว่ายังไงดีแล้วมันก็มีอีกใบหนึ่งคือเจ๊ชอบเลข1นะ171 113หรอ อ่ะ81เจ๊ให้แล้ว นะคะ มา14หรอ อ่ะมาเดี๋ยวเจ๊จะเขียนให้นะคะ หรือยังไงดี พรุ่งนี้นะคะวันที่16 16 04 66อ่ะมา สวัสดีค่ะ41หรอ เจไม่ชอบเลยอ่ะ มันจะออกอีกแล้วหรอ อ่ะเอาแล้วแต่ เดี๋ยววันนี้เจจะให้แคปนะคะใบเขียวด้วย อันนี้ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เจ้นุ๊กไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะงวดนี้เจ๊ไม่รู้เลยว่าจะออกแบบไหน จะออกเบิ้ลจะออกหามหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เดายากมากนะคะ เจ๊ก็ใช้เซนส์ตัวเองแล้วกันก็ถ้าใครชอบก็ตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย โอเคนะ มา อันนี้แล้วแต่ดวงนะคะแล้วแต่ดวง กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆอีก100คนกลุ่มเต็ม วัดดวงนะทุกคนจริงๆ17ก็ชอบ แล้วก็ โอเค แค่นี้ มา <coughs> อันนี้นะคะเป็นใบเขียว อ่ะเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะให้แคปใบเขียวก่อน <coughs> เลขตัวแรกที่เจ้นุ๊กปล่อยไปนะคะก็จะมี182จำได้ไหม เจ้นุ๊กให้รูด8ค่ะอันนี้ใบเขียว มี81 82 83 61 90อัด82อ่ะทุกคนแคปไว้นะ ใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตาม เจ้นุ๊กจะให้แคปใบนี้ก่อน5 4 3 2 1 0อ่ะมีแค่นี้ค่ะ แล้วแต่จริงๆ80ก็ชอบแต่ว่าไม่เอาดีกว่า อ่ะโอเคนะ เลขฝันนะคะก็ประมาณนี้ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านไม่รู้ว่าเลขจอกอะไรแค่นั้นจบ